กศนตำบลดอนเจดีย์ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือกกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดีพรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสัมพันธะในการจัดเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ตัวชี้วัดด้านวิชาการ ข้อมูลสถานที่ตั้ง ลักษณะพื้นที่ตั้งกศนตำบลดอนเจดีย์ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง บ้านนองลี ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ข้อมูลบุคลากร กศนตำบลดอนไก่ดี ภายใต้การบริหารงานของนายสมชายแสงนวล ผู้อำนวยการกศนอำเภอกระทุ่มแบน บุคลากรกศนตำบลดอนไก่ดี ประกอบไปด้วย หนึ่ง นางสาวประธานพรสุตวิทย์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย สอง นายคุณกรขาวฟอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย สาม นางสาวอมรรัตน์ชัยศรี ตำแหน่งครูอาสาสมัคร สี่ นายซิดขำล้วน ตำแหน่งหัวหน้ากศนตำบลดอนไก่ดี กศนตำบลดอนไก่ดี มีสาธารณูปโภคไฟฟ้า น้ำประปา อินเทอร์เน็ต บริการให้แก่ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงใช้งาน จากโครงการบริการอินเทอร์เน็ตสาธารณะสู่ชุมชน สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กศนตำบลดอนเจดี มีสื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดเรียนการสอนมีสื่อต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวนหนึ่งเครื่อง สอง เครื่องรับโทรทัศน์สมาร์ททีวีจำนวนหนึ่งเครื่อง สาม ตู้ลำโพงช่วยสอนพร้อมไมค์จำนวนหนึ่งตู้ สี่ โต๊ะเรียนพร้อมเก้าอี้นั่งจำนวนสามสิบชุด จำนวนผู้มาใช้สื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดเรียนการสอน กศนตำบลดอนเจดี มีผู้มาใช้บริการประมาณ สามสิบ คนต่อวัน เฉลี่ยแล้วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คนต่อเดือน ครูกศนตำบลดอนเจดีได้ขับเคลื่อนแนวทางการดำเนินงานของกศนตำบลตามบทบาทภารกิจให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลและบริบทของพื้นที่ภายใต้การขับเคลื่อนการดำเนินงาน สี่ ศูนย์ ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ สอง ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยในตำบล สาม ศูนย์ดิจิทัลชุมชน สี่ ศูนย์การศึกษาตลอดชีวิต ระดับความสำเร็จของการทำแผนปฏิบัติการกศนตำบล หนึ่ง กศนตำบลดอนเจดีร่วมประชุมกับเทศบาลตำบล ผู้นำชุมชน ติดตามแผนการดำเนินงานขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตามยุทธศาสตร์และการพัฒนาคนและสังคมชุมชนเข้มแข็ง มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการความจำเป็นที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบลให้เป็นปัจจุบัน สอง กศนตำบลดอนเจดีมีโครงการที่สามารถแก้ปัญหาตามบริบทและความจำเป็นเมื่อเก็บข้อมูลพื้นฐานของตำบลเกี่ยวข้องสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชนที่มีการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลแล้วนำมาจัดทำโครงการตามที่ชุมชนต้องการเพื่อแก้ปัญหาและความต้องการของคนในชุมชน สาม กศนตำบลดอนเจดีจะทำแผนปฏิบัติการโครงการต้องมีความสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น สี่ กศนตำบลดอนเจดีได้นำแผนปฏิบัติการและดำเนินการตามที่กำหนดโดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชนในการจัดกิจกรรม เช่น การนำภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านมาเป็นวิทยากรหรือภาคีเครือข่ายมาเป็นวิทยากรบรรยาย การสาธิตให้ความรู้ของโครงการหรือกิจกรรมต่างๆของกศน ซึ่งในแต่ละกิจกรรมต่างๆในชุมชนมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบ โดยผู้นำชุมชนได้ออกเสียงตามสายเพื่อประชาชนในชุมชนนั้นๆได้ทราบและเข้าร่วมกิจกรรมนั้นๆ ห้า กศนตำบลดอนเจดีลงข้อมูลระบบ ซี เอ็ม ไอ เอส เพื่อการบริหารจัดการสำนักงานกศนจังหวัดสมุทรสาคร และใช้รวบรวมข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการสำนักงานกศนต่อไป จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานครูกศนตำบลดอนเจดีรับผิดชอบผู้เรียนเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศนกำหนด จำนวนนักศึกษาหลักสูตรการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักศึกษาแยกเป็นระดับดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมศึกษาจำนวน แปด คน สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่สิบแปด คน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบหก คน จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลดอนไก่ดี มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียนเพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีจัดการเรียนรู้ให้ประสบผลสำเร็จ มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเรียนสูง ผู้เรียนควรมีความพร้อมที่ดีในทุกๆด้าน ดังนั้นก่อนจะเริ่มดำเนินการสอนวิชาใดๆ ควรมีการศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล กศน.ตำบลดอนไก่ดี มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ แผนจัดการเรียนรู้ออนไลน์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เรียน และแจ้งให้ผู้เรียนทราบโดยทั่วกัน จัดทำแผนการสอนเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อใช้ในการปฏิบัติการสอนในรายวิชาใดวิชาหนึ่ง เป็นการเตรียมการสอนอย่างมีระบบ และเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ครูพัฒนาจัดการเรียนการสอนไปสู่จุดประสงค์การเรียนรู้ และจุดมุ่งหมายของหลักสูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ กศน.ตำบลดอนไก่ดีจะทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนเพื่อจัดการเรียนรู้การพบกลุ่มและตนเองทั้งภาคเรียนเป็นปัจจัยที่ทำให้การเรียนรู้ตนเองประสบความสำเร็จ กศน.ตำบลดอนไก่ดี ผู้เรียนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ ของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมง กิจกรรมที่สถานศึกษาดำเนินการและครูกศน.ตำบลดอนไก่ดีดำเนินการที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในการพัฒนาความสามารถของผู้เรียนศักยภาพโดยพัฒนาทางด้านกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้สามารถเข้าใจตนเองความรู้ความถนัดสนใจสามารถปรับตัวเองเข้ากับผู้อื่นสังคมและประเทศชาติการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขกศน.ตำบลดอนไก่ดีมีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบระดับชาติหรือ เอ็น เน็ต ที่เป็นร้อยละร้อยจากยอดจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบครบ สิบสอง คน กศน.ตำบลดอนไก่ดีมี username และ password และมีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์ อี ที วี หรือสื่อออนไลน์นั้นๆ กศน.ตำบลดอนไก่ดีได้ประชาสัมพันธ์บอกนักศึกษาช่องทางการสื่อสารผ่านรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านระบบเว็บไซต์ช่วยในการเรียนการสอนของนักศึกษากศน.ตำบลดอนไก่ดีมีการช่วยเหลือผู้เรียนเช่นบันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของผู้เรียนที่ไม่มาเรียนพบกลุ่มมีการเยี่ยมบ้านกำกับการดูแลช่วยเหลือนักศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อให้นักศึกษาได้พัฒนาตนเองเต็มที่เป็นไปตามศักยภาพของผู้เรียนกศน.ตำบลดอนไก่ดีกำหนดลงเวลาการปฏิบัติงานและการลงชื่อของนักศึกษาในวันพบกลุ่มการเรียนการสอนกศน.ตำบลดอนไก่ดีมีการรายงานประเมินคุณธรรมของผู้เรียนเป็นการประเมินเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนโดยการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนทำกิจกรรมซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ตนเองครอบครัวสถานศึกษาชุมชนสังคมและประเทศชาติและในที่สุดจะทำให้ผู้เรียนมีการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์กศน.ตำบลดอนไก่ดีมีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของผู้เรียนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งเป็นกิจกรรมที่องค์ประกอบสำคัญคนหนึ่งในการโครงสร้างที่กำหนดไว้หลักเกณฑ์และวิธีการจัดการเรียนการสอนในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กศน.ตำบลดอนไก่ดีจัดผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อยสองกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ลูกเสือจิตอาสากศนนำเมล็ดพันธุ์และต้นฟ้าทะลายโจรโครงการสทห่วงใยต้านภัยโควิด สิบเก้า เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงณสถานีกลางบางซื่อ สอง ปฏิบัติหน้าที่ลูกเสือจิตอาสากศนร่วมกับศูนย์น้ำใจสู้ภัยโควิดนำพันธุ์ปลาปล่อยตามแหล่งน้ำธรรมชาติบ่อบ้านเรือนเพื่อขยายผลต่อไปกศน.ตำบลดอนไก่ดีมีการทำวิจัยเฉลี่ยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเรื่องการศึกษาปัญหาในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของนักศึกษาเพื่อเกิดความเข้าใจในหลักเกณฑ์และทฤษฎีพื้นฐานของวิชาวิทยาศาสตร์กศน.ตำบลดอนไก่ดีทั้งหมดมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์มีทักษะในการเผชิญปัญหาหรือแก้ปัญหาได้มีความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์คิดแก้ปัญหาและคิดสร้างสรรค์มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรมีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นและมีเจคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต ผู้เรียนร้อยละแปดสิบของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในผู้เรียนนั้นมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์คิดอย่างวิจารณญาณและแลกเปลี่ยนความคิดกับผู้อื่นเรียนรู้อย่างต่อเนื่องคิดเป็นรู้จักโครงงานชิ้นงาน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการตรวจสอบระบบงานไอทีในการเช็คการลงทะเบียนเรียนและการจบของนักศึกษาโดยการเรียนครบสี่ภาคเรียนตามโครงสร้างร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคทุกระดับจำนวนผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลดอนไก่ดีเน้นย้ำให้นักศึกษาทราบและให้ความสำคัญในการสอบปลายภาคทุกภาคเรียนโดยเป็นผลสัมฤทธิ์ที่ดี หนึ่ง ระดับประถมจำนวนผู้เข้าสอบ หก คนคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้า สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนผู้เข้าสอบจำนวน สี่สิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสี่หนึ่ง ร้อยละจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานและวิชาบังคับเฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมินมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปจำนวนผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียนกศน.ตำบลดอนไก่ดีมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปอยู่ในเกณฑ์ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามค่าเฉลี่ยผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมายกศน.ตำบลดอนไก่ดีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นกรอบแนวคิดซึ่งมุ่งให้คนสามารถพึ่งพาตนเองได้รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจนเกิดความยั่งยืนคำว่าพอเพียงณโคกหนองนาโมเดลตำบลสวนหลวงร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่มีความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง กศน.ตำบลดอนไก่ดีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพเปิดสอนหลักสูตรต่อเนื่องในพื้นที่เพราะเป็นความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในการสร้างรายได้ลดรายจ่ายทำให้ครอบครัวเข้มแข็งเมื่อจบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ต่อยอดเดิมเพื่อเพิ่มมูลค่า สอง กศน.ตำบลดอนไก่ดีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตกลุ่มเป้าหมายประชาชนในตำบลดอนไก่ดีนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองในด้านการเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีของคนในชุมชนและครอบครัวร้อยละของผู้จบหลักสูตรนี้นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีต่อไป สาม กศน.ตำบลดอนไก่ดีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนจัดอบรมให้ความรู้การกำจัดขยะด้วยวิธีหลัก สาม อาร์ กลุ่มเป้าหมายตระหนักใส่ใจการกำจัดขยะด้วยวิธีหลัก สาม อาร์ ที่ถูกต้องร้อยละของผู้จบหลักสูตรนี้นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาสังคมและชุมชนเรื่องการกำจัดขยะที่ถูกต้องต่อไป จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบลดอนไก่ดีดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านบริการส่งหนังสือพิมพ์วารสารเพื่อส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชนนับต่อจากการลงฐานข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คน สอง จำนวนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบลดอนไก่ดีมีจำนวนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวนสองคนเข้ามาขับเคลื่อนบริการส่งหนังสือพิมพ์ที่บ้านหนังสือชุมชนซึ่งเป็นการอุทิศให้เป็นห้องสมุดประชาชนของชุมชนในการส่งเสริมการอ่าน ความสำเร็จของการจัดโครงการกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน หนึ่ง โครงการกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้ของประชาชนกศน.ตำบลดอนไก่ดีมีโครงการอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนและพัฒนาภูมิทัศน์บ้านหนังสือชุมชนเพื่อเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์กับการเรียนรู้ของประชาชน สอง มีการจัดทำรายงานกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน สาม มีความประเมินพึงพอใจบ้านหนังสือชุมชน สี่ กศน.ตำบลดอนไก่ดีมีการนิเทศติดตามผู้เข้าร่วมกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนระดับความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน หนึ่ง ครูจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายกศน.ตำบลดอนไก่ดีร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ สอง ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยในตำบล สาม ศูนย์ดิจิทัลชุมชน สี่ ศูนย์การศึกษาตลอดชีวิตกศน.ตำบลดอนไก่ดีมีประเมินผลในการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายโดยแบบสอบถาม จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ข้อ หนึ่ง ดำเนินกิจกรรมร่วมต้อนรับท่านดรกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและรายงานผลการปลูกฟ้าทะลายโจรแปลงสาธิตการปลูกฟ้าทะลายโจรภายใต้ชื่อว่าศูนย์เรียนรู้สมุนไพรล้านเมล็ดพันธุ์สู้ภัยโควิด สิบเก้า สอง ปฏิบัติหน้าที่ลูกเสือจิตอาสากศนนำเมล็ดพันธุ์และฟ้าทะลายโจรโครงการสทห่วงใยต้านภัยโควิด สิบเก้า เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงณสถานีบางซื่อ สาม ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดทำคู่มือปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทะลายโจร สี่ นำหลักสูตรวิชาเลือกเสรีวิชาสุขภาพและฟ้าทะลายโจร ห้า ปฏิบัติหน้าที่ลูกเสือจิตอาสานำเมล็ดพันธุ์ต้นฟ้าทะลายโจรให้กับโรงพยาบาลโพธารามจังหวัดราชบุรี หก ออกสำรวจตามนโยบายเร่งด่วนกศนปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการ เจ็ด งานที่ได้มอบหมายดูแลโครงการสถานศึกษาปลอดภัย แปด กศนฝึกอบรมอาชีพฟรีหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ โดยศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โดยฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นและการผู้ประกอบการค้าให้กับประชาชน และสถานศึกษาหนึ่งอาชีพ สร้างรายได้ต่อยอดสู่วิสาหกิจชุมชน ข้อ เก้า กศนตำบลโนนไก่ดี ร่วมกับวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยพะเยา โครงสร้างเครือข่ายดิจิทัลระดับชุมชน การสร้าง คิว อาร์ Code บนสินค้าเครื่องเบญจรงค์ณหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดี เพื่อการสร้างตลาดสินค้าออนไลน์ ด้านคุณธรรมจริยธรรม การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรม และต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ และระเบียบแผนของทางราชการ การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม การนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นั้นต้องยึดหลักพึ่งตนเองอยู่ใต้อย่างพอเพียง ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ครูพึงปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจและภาคภูมิใจ รวมทั้งปกป้องกิตติภูมิของอาชีพครู ด้านที่ สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศนตำบลดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In มีอาคารที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วน มีการปรับปรุงกศนตำบล และมีบริเวณโดยรอบ มีความร่มรื่น สะอาดปลอดภัยสำหรับผู้มาใช้บริการ และสร้างบรรยากาศในการเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการสร้างจุดเช็คอิน ให้ผู้บริการมีสื่อเทคโนโลยี ให้บริการอินเทอร์เน็ตฟรี สื่อออนไลน์ จัดทำรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้ มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities กศนตำบลดอนไก่ดี มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย และมีผลปฏิบัติงานที่ดี เรื่องการสร้างประสบการณ์ฝึกอาชีพด้านช่างต่างๆ การเรียนรู้กลุ่มสนใจเรื่องอาหารและขนม หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดต่อกันรุ่นสู่รุ่น ถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญในชุมชน การแปรรูปที่หลากหลายทำให้ผู้อบรมผลิตสินค้ามีความน่าสนใจทำเป็นอาชีพเสริมรายได้ ให้ครอบครัวและพัฒนาต่อยอดเดิม และยังสามารถจำหน่ายช่องทางสินค้าออนไลน์ ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมกันวางแผน ร่วมกันจัดกิจกรรมประเมินผลจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศนตำบล มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน รวมส่งเสริมและสนับสนุนจัดการเรียนรู้กศนตำบล มีการทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานและภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation การส่งเสริมกลุ่มอาชีพในชุมชนเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าดีเด่นนำเทคโนโลยีขึ้นมามีบทบาทในการสร้างเพจ Facebook และ โอ โอ ซี ซี กศนตำบลโนนไก่ดี เป็นการสร้างเพจเพื่อจำหน่ายสินค้าของคนในชุมชน เพิ่มอย่างต่อเนื่อง กศนตำบลโนนไก่ดี ขอจบการนำเสนอข้อมูล เพื่อประเมินคัดเลือก กศนต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ